โอ้ โดดแล้ว เอา สิลองหว่านแหครับพี่น้อง เซียนแหสิลอง เซียนสะดุ้งสิลองหว่านแหเบิ่งว่าซั่นว่า บ่ทันเคยหว่านจักเทื่อ เบิ่งว่ามันสิรุ่งหรือร่วง <laughs> สิรอดหรือร่วงเด้อพี่น้อง <laughs> เออ เอา ลองเบิ่ง ว่าแต่อย่าไปหว่านไกล ว่าซั่นได้มุดเด้ <laughs> เอา สาม สอง หนึ่ง จวด ฮึบ อุ้ย โดดออก อุ้ย นี่นะผมว่าอยู่ปลายสะดุ้งขานี่แหม ขาปลายนั่น ท่านหว่านซื่อนี่ สิบ่ของบ่หยังอะ อย่ามันของนี่ เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ของนี่มีเฮแท้พี่น้อง จังหวะนี้ครับ ถ้าบ่ของนี่มีเฮแท้ เอา เบิ่งกัน ดึงมาได้อยู่ครับ ยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ครับพี่น้อง เหมือนกันครับผม เอา ยังดึงมาได้อยู่
เอา เป็นหญ้า
เอ๊ะ เป็นหญ้าซื่อติ
ข้างใต้เป็นหญ้า
โอ้ย เป็นหญ้าได้อยู่ซั่นน่ะ
ข้างใต้เป็นโคก
ได้อยู่พี่น้อง ดึงมาได้อยู่ เบิ่งพี่น้องลุ้นกันเด้อ เออ แหแรกครับพี่น้อง <laughs> แหแรก เสี่ยงหว่านเบิ่ง อุ้ย แม่นแล้ว <laughs> เจ้า แม่นแล้ว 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 พี่น้องเบิ่งเอา นี่ครับ เอ้ย เอา เบิ่งสะดุ้งบัดนี้มันเป็นได <laughs> ป๊าด พี่น้อง นี่ครับ หว่านแหบาทแรกครับ เนี่ย ยกสะดุ้งอยู่ดีๆ ว่า เอาลองหว่านแหเบิ่งกันนะ ว่าซั่นว่า ผลลัพธ์ที่ได้กับแบบนั้นเลยครับพี่น้อง ผลลัพธ์ที่ได้นี่ครับ เพิ่นหว่านลงนี่ครับ เมื่อกี้นี่แตกสวดออก สะดุ้งเข้าบ่ สะดุ้งก็เข้าคือเก่านั่นละ เออ แต่ว่าแหเข้าหลายกว่าพี่น้องจังหวะนี้ เอา นี่ครับ ต้องมีการเสี่ยงครับ ความเสี่ยง การลงทุนคือความเสี่ยงครับ แต่ว่าเสี่ยงเลย <laughs> ดอกนี้คุ้มค่าอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> บาทนี้คุ้มค่าอยู่ครับผม เออ เอา บาดนี้ก็สิปลดตัวบาดนี้ครับผม ปลดนะครับ อีกหลายอยู่ครับนี่ เอามา สำหรับการหว่านแหมัน เออ ปลาก็สิเป็นปลาขาวสร้อยครับพี่น้อง ปลาขาวสร้อย ปลาบักแบบนะครับ ก็ส่วนหลาย เอาลองเบิ่ง อันนี้มาพอดี สวดวะ โอ้ย เรือแล่นพี่น้อง ลองยกเบิ่ง บ่เข้า เอ้า ก็พอได้อยู่ แบบหว่านแหพี่น้อง หว่านแห เออ ลองหว่านแหเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เซียนสะดุ้งเพิ่นลองทดสอบเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า เพิ่นก็ว่าปลาเนี่ยโดดอยู่สะดุ้งนี่นะ มาโดดคักแท้ เอ้า พุ้นน่ะ โดดดุ้งเด้ง สะดุ้งนั่นถ้ามีคนยกก็สิถืกอยู่นั่น มันโดดดีอยู่นะครับ มันโดดดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันลงมาครับ เพิ่นฟังอยู่ เอา โดดแล้ว เข้าบ่ โด่งเด้ง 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 โด่งเด้งคือเก่า อู้ย เอา บ่ว่าสิเป็นแห บ่ว่าสิเป็นสะดุ้งครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม เข้าคือเก่าครับ นี่แหละ เนาะ เข้าคักเข้าแน่อยู่พี่น้อง ถือว่าหมานครับมื้อนี้ การหาอยู่หากินครับ บริเวณลำน้ำพอง ลำพะเนียงครับพี่น้อง ท่าเครื่องโนนสว่างครับ โนนสัง หนองบัวลำภูวันนี้ครับ